สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ท่านผู้ชมฮะหลายคนสงสัยว่าสตางค์รูคำว่าสตางค์รูไม่ว่าจะเป็นเนื้อนิกเกิล เนื้อทองแดง เนื้อดีบุกแล้วก็เนื้อเงินเนี่ย ผลิตออกมาเริ่มแรกๆเนี่ยเป็นรัชกาลที่เท่าไหร่แล้วมาจบที่รัชกาลที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะเหรียญสตางค์รูของไทยเหล่านั้นเริ่มผลิตออกมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของรัชกาลที่5นะฮะ5 6 7 8มีอยู่4ราชการด้วยกัน5 6 7 8ท่านผู้ชมฮะมีอยู่4ราชการนะฮะเริ่มจากรัชกาลที่5ไปสิ้นสุดที่รัชกาลที่8เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงเหรียญของรัชกาลที่8ก่อนเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะค่อยๆนำข้อมูลแล้วก็ ราคาของเหรียญมาฝากกัน ค่อนข้างจะสับสนนิดนึงท่านผู้ชมครับเพราะว่าเหรียญสตางค์รูเนี่ย ยิ่งมาถึงรัชกาลที่8ท่านผู้ชมฮะก็ผลิตออกมากันตั้งแต่นู้นเลย มี1สตางค์ครึ่งสตางค์ท่านผู้ชมฮะครึ่งสตางค์1สตางค์5สตางค์10สตางค์แล้วก็รัชกาลที่8เนี่ยมีผลิตออกมาถึง4เนื้อโลหะด้วยกัน อ่ะก็ฟังป.ปลาบรรยายตรงนี้แล้วก็เข้าใจตรงนั้นไปก่อนเนาะวันนี้จะมาพูดถึงท่านผู้ชมฮะ เหรียญสตางค์รูรัชกาลที่8ที่ผลิตออกมาอยู่ใน ปีพ.ศ. 2478ท่านผู้ชมฮะ พอจะมองเห็นไหมท่านผู้ชมปี2478เนี่ยท่านผู้ชมในนี้ก็เดี๋ยวดูเหรียญนี้เนาะอ่ะ คือ ปี2478ผลิตออกมามีทั้งเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ เป็น1สตางค์ เป็น1สตางค์เนื้อทองแดง ชนิดราคา1สตางค์แล้วก็ขยับมาเป็น5สตางค์ท่านผู้ชมฮะ5สตางค์นี้ก็จะมีขนาดเล็กนะฮะ5สตางค์เนี่ยเดี๋ยวดูเหรียญนี้จำๆดีกว่าเนาะ นี่5สตางค์จะเป็นขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะเห็นไหมปี2478คือ5สตางค์นี้เล็กกว่าใครเพื่อนเลยอ่ะปี2478มีทั้งเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อดีบุกแล้วก็มี1สตางค์อ่ะโทษทีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนิกเกิลมี1สตางค์ซึ่งมี ขนาดใหญ่กว่า5สตางค์ พอมา1สตางค์5สตางค์แล้วก็มา10สตางค์ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็น10สตางค์ก็ผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิลนะฮะ ผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิลเห็นไหมท่านผู้ชม2478อ่ะ สรุปแล้วก็คือ เหรียญสตางค์รูปี2478รัชกาลที่8นะมีเนื้อ ทองแดงซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า ขนาดใหญ่กว่าชนิดราคาอื่นก็แปลกดีท่านผู้ชมเนาะ หลายคนก็คงจะสับสนส่วนใหญ่เราจะเห็นกันว่าเหรียญถ้าเป็นเหรียญในยุคปัจจุบันนี้ก็1สตางค์ก็เล็กลงใหญ่ขึ้นมาก็เป็น5สตางค์10สตางค์ในประมาณนั้นใช่ไหมฮะพูดถึงเหรียญสตางค์เนาะในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยนะยุคเก่าๆโบราณนี่ก็จะผลิตแตกต่างกันไปท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็น1สตางค์ปี2478แล้วก็มาเป็น5สตางค์2478หวังว่าป้าคงพูดพศไม่ผิดเนาะเพราะผลิตออกมาเยอะมากท่านผู้ชมฮะเหรียญรัชกาลที่8แล้วก็เป็น10สตางค์เห็นไหมฮะ1 50ปี2478ชื่อ ดูนะท่านผู้ชมฮะว่ามีหลายคนถามมาว่าเหรียญสตางค์รูเนี่ย ราชการเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ปีเนี้ยส่งรูปให้ดูท่านผู้ชมฮะนะ ส่งรูปภาพมาให้ดูแล้วก็ให้ประเมินราคาบอกราคาให้ด้วย ปี2478ท่านผู้ชมฮะ ด้านหน้าเห็นไหมฮะเขียนว่าสยามรัฐสยามรัฐแล้วก็มีเลข1บอกราคา แล้วก็มีคำว่าสตางค์สยามรัฐ1สตางค์ด้านหน้าเป็นตา บัวอนุโลมพระแสงบัวอนุโลมท่านผู้ชมฮะ ด้านหลังก็เป็น พระแสงจักรเห็นไหมฮะแล้วก็บอกปีพศ ทั้ง1สตางค์5สตางค์10สตางค์เนี่ย คล้ายกันเลยฮะพูดถึงว่าเป็นตราอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายกันเลยนะด้านหน้าก็เป็น ตาอุณโลมด้านหน้าเป็นตาอุณโลมพลิกด้านผิดนะท่านผู้ชม ด้านหน้าเป็นตาอุณโลมแล้วก็บอกชนิดราคาเห็นไหมฮะ คำว่าสยามรัฐแล้วก็สตางค์เป็นปีเดียวกันด้านหลังก็เป็นพระแสงจักรแล้วก็บอกปีพศที่ผลิตเห็นไหมฮะนี่เป็น10สตางค์ใช่ไหม5สตางค์ก็เช่นเดียวกันนะ5สตางค์ก็เช่นเดียวกันส่วนใหญ่ หลาย ทั้งทุกราชการเนี่ยท่านผู้ชมฮะน่าจะมีตาอุณาโลมแล้วก็พระแสงจักรติดอยู่กันทั้งหมดนะในยุคนั้น ท่านผู้ชมฮะทีนี้เรามาพูดถึงเหรียญ1สตางค์ทองแดง5สตางค์เนื้อ นิกเกิลแล้วก็10สตางค์นิกเกิลท่านผู้ชมฮะสรุปก็คือเหรียญสตางค์รูปี2478รัชกาลที่8เนี่ย มีทั้ง คือปีพศเดียวกันท่านผู้ชมเห็นไหมจะมีทั้งเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนิกเกิลแล้วก็ยังมีอีกมากมายคอยติดตามช่องของป้าปานะเพราะว่า ป้าปาก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็ราคาที่รับซื้อจากนักสะสมทางบ้านที่ดูอยู่ท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นสภาพสวยงามนะท่านผู้ชมฮะ พูดถึงทางด้านราคาท่านผู้ชมฮะ เหรียญสตางค์รูเนี่ยเขา ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยถ้าตามว่าผลิตออกมาเยอะไหมเนี่ยป้าป๋าว่าไม่เยอะเหมือนเหรียญสมัยเนี้ยเพียงแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมเต็มที่ เหมือนเหรียญปัจจุบันที่รับซื้อกันเหรียญละ 2,000 3,000 4,000 5,000 70,000 20,000 อะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนะ แต่ยังพอ มีการแบ่งปันกันได้เนี่ยเกิดจากว่า นัก คือว่าบรรดาชาวไทยเราเนี่ยคนไทยแล้วเนี่ยยังคง อยากจะได้เหรียญโบราณเก็บสะสมฮะนี่คือของเรื่องการสะสมเหรียญท่านผู้ชมฮะนะที่ยังพอแบ่งปันกันได้เนี่ยก็มีนักสะสมชาวไทยเราหรือว่าประชาชนชาวไทยแล้วเนี่ยอยากจะเก็บเหรียญอันนี้พอยังพอแบบแบ่งปันได้ในราคาไม่สูงจากเจ้าของช่องอย่างช่องของป้าปาเนี่ยอะไรประมาณนั้น หรือพื้นที่ต่างๆ ก็เลยยังมีการซื้อขายกันได้สตางค์รูท่านผู้ชมฮะ ปาปาบอกไว้ก่อนนะเกรดไว้แล้วเนี่ยเกรดนะท่านผู้ชมฮะเหรียญเกรดปาปาเห็นช่องทางต่างๆทั่วไปนี่ก็เกรดไว้แล้วเนี่ยเหรียญหนึ่ง ก็จะไม่เกินแต่ว่านี่พูดภาพรวมนะฮะไม่ใช่ปีนี้ด้วยนะสวยจัดสวยจริงๆก็เกรดเราก็ไม่เกิน900 บาท 1,000 กว่าบาท นั่นคือเหรียญเกรดที่ผ่านการเกรดท่านผู้ชมฮะนะ ฉะนั้นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยก็ซื้อขายกันตามสภาพความสวยงาม สภาพความสวยงามอ่ะเรารู้1ปีพศแล้วเนาะก็ไปขยายถึงปีพศอื่นๆเหรียญที่ท่านมี อยู่คามืออยู่คาบ้านท่าน ไปขยายได้เลยฮะว่าเหรียญสตางค์รูนะถ้าเป็นเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงเนี่ยราคาไม่มีหลักพันท่านผู้ชมนะฮะ ซื้อขายกันหลักสิบเท่านั้นเองสูงสุดก็ไม่เกินหลักร้อยอ่ะ อย่างเช่นปี 2478เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตางค์รู หรือว่าสตางค์เนื้อนิสตางค์ <laughs> เนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะนะก็เราซื้อขายกันราคาหลักไม่กี่บาทจนไปถึง หลักสิบเท่านั้นเองเนาะ อันนี้เป็นสภาพ อย่างนี้ค่อนข้างสวยท่านผู้ชมฮะอ่ะ ก็ดูเหรียญนี้แล้วก็ไปประกบกับปีพศอื่นๆท่านผู้ชมนะฮะถ้าหากสภาพสวยอย่างเงี้ยเราก็ซื้อกันได้ถ้าเป็นเนื้อ นะก็ซื้อกันได้ในราคาหลัก10 บาท20 บาทขึ้นไป นะแต่หากสภาพ เก่าไม่เห็นตัวหนังสือตัวปีบอกปีพศนะ ทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมีรอยลบเลือนหมดเลยหมดเนี่ย บางเหรียญมีท่านผู้ชมครับเก่าจริงๆปาไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะบางเหรียญเก่านี่เก่าจริงๆนะ เก่าจนแบบไม่เห็นปีพศแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาช่องปาก็เลยว่า เมื่อก่อนแรกๆยังไม่ประกาศรับซื้อมีนักสะสมขอติดมาส่งภาพมาให้ดูกับเหรียญอื่นๆหลักๆเนี่ย ก็ปาก็บอกตรงปาให้เหมาเข้ามาก่อนนะเหรียญละ5 บาท6 บาท ท้ายที่สุดแล้วท่านผู้ชมครับพอปามาประกาศรับซื้อแบบวันเนี้ยอ่ะ นะก็จะต้องดูกันที่ความสดใสของเหรียญด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว่ายังมีหลงเหลืออยู่เห็นไหมฮะเนี่ยความคมชัดของเหรียญไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ อุณาโลมตัวเลขเรายังชัดใช่ไหมฮะท่านผู้ชมทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะพระแสงจักรเอ่ย หนักที่สุดก็คือปีพศท่านผู้ชมฮะพศ2478เนี่ยตรงเนี้ยเขาเป็น ตัวหนังสือที่เล็กตัวเลขที่เล็กเขาจะถ้าเป็นเหรียญเก่าๆผุๆเนี่ย นะเขาจะหายไปเลยฉะนั้นก็อย่างช่องประปารับซื้อมาเราก็ไม่สามารถจะเป็นนำเสนอบอกนักสะสมได้ว่าเป็นเหรียญสตางค์ของรัชกาลที่เท่าไหร่นึกออกไหมฮะเพราะทุกอย่างใกล้เคียงกันหมด <coughs> ทุกรัชกาลเลยเนาะ ก็อ่ะ สรุปภาพรวมก็คือสภาพแบบนี้เราก็รับกันได้ท่านผู้ชมฮะเหรียญนึง15 บาท 10 บาทอะไรประมาณนั้นนะหรือว่าใครมีก็ลองส่งรูปมาก่อนถ้าหากเป็นเหรียญเก่าจัดจริงๆเนี่ย เอาปีนี้ก่อนเนาะเอาปีนี้กันก่อนถ้าเหรียญเก่าจัดจริงๆหรือว่ามีแผลเป็นมีร่องรอยมากๆเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญอย่างเงี้ย นะก็ บางทีถ้าแย่กว่านี้เราก็ไม่สามารถต้องขายต่อได้ไงนะท่านผู้ชมฉะนั้นก็ใครมีสตางค์รูนะมีสตางค์รูว่าจะเป็นปีพศอะไรพูดถึงเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงนะปอปาไม่พูดถึงเนื้อดีบุกกับเนื้อเงินเอานิกเกิลกับทองแดงก่อนนะ ปอปารับซื้อกันตั้งแต่หลักเริ่มกันตั้งแต่5 บาท 6 บาทไปจนถึง10 บาท 20 บาท ตามสภาพผิวของเหรียญหากใครมีเป็นกองกองเยอะๆเลยท่านผู้ชมฮะ ใครมีมากๆระดับอย่างเงี้ยก็สามารถ ส่งรูปมาแล้วก็ตรวจสอบ ตกลงราคากันสำหรับใครที่มีเหรียญสตางค์รูเยอะๆหากว่าคัดไม่ได้คัดไม่ไหวแล้วไม่มีเวลาเนี่ยถ้าไว้ใจทางช่องเราก็ ให้เรามาคัดให้เราจะแจ้งราคาไปว่าเหรียญสภาพเก่าอย่างเงี้ยเก่าเกินไปไม่เห็นปีพศ ทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยทางเราจะขอแยกออกได้ไหมถ้าหากท่านไม่มีเวลาคัด หรือถ้าเป็นสภาพแบบ ผ่านการใช้งานหนักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเหรียญละ4 บาท 5 บาท นะถ้าหากเป็นสภาพสวยเราก็อาจจะให้10 บาท 15 บาทอะไรประมาณนั้นโอเคนะฮะเนาะคลิปนี้ปะปานำความรู้เกี่ยวกับเหรียญสตางค์รู แล้วก็มาประกาศรับซื้อกันแบบคร่าวๆราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะเพราะทางช่องขายออกก็ไม่ได้ถึงหลักร้อยอะไรเลยนะ ไม่ได้ถึงหลักร้อยอะไรเลยอ่ะก็ลอง ไปตรวจดูว่าท่านมีเหรียญสตางค์รูสะสมไว้ไหมก็ ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคานะฮะวันนี้เรานำปี 2478 เดี๋ยวคราวหน้าปะปาจะนำเหรียญ ปี 2480 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่ก็อาจจะสับราชการอื่นๆเข้ามานะปะปาแจ้งไว้ก่อนนะฮะหรือไม่ก็ลองไปตรวจสอบทั่วไปนะเหรียญสตางค์รูเนี่ย ไม่มีราคาสูงนะท่านผู้ชมนะซื้อขายกันได้ณปัจจุบันนี้ก็หมายความว่าอย่างที่กล่าวข้างต้น ประชาชนชาวไทยเนี่ย ยังถามหายังพอส่งแบ่งปันกันได้ในราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะถ้าสวยจัดอาจจะได้สูงกว่านั้นพูดถึงทางช่องขายออกด้วยถ้าหากเหรียญท่านสวยจัดๆคือตอนนี้เรายังแยกไม่ได้ฮะนะยังแยกไม่ได้เพราะส่วนใหญ่คนถือสตางค์รูนี่จะมีกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ขาดการเก็บรักษา ประมาณนั้นเนาะอันนี้เป็นเหรียญเดิมๆมาเลยท่านผู้ชมนะฮะนะเนี่ย มีไหมฮะสภาพแบบอย่างขนาดนี้ก็ได้กันระดับ15 บาทเอ่ยอะไรเอ่ยนะบางทีสวยๆก็อาจจะถึง30 บาท ก็อย่าไปมองราคาสูงทั้งหมดให้มองดูเหรียญของท่านด้วยพอปามาบรรยายสภาพของเหรียญให้ฟังแล้วเนาะอ่ะสตางค์รูปีพศอื่นๆอะไรก็ได้ท่านผู้ชมฮะมีส่งรูปเข้ามานะเดี๋ยวเราตรวจสอบให้ถ้าหากท่านพบเจอช่องทางซื้อขายแพงกว่าช่องของปาก็ สามารถติดต่อส่งขายทางนั้นได้เลยนะฮะเพราะว่ามีอีกมากมายหลายช่องนะที่ประกาศรับซื้อเหรียญแต่ปารับซื้อเหรียญก็ซื้อจริงๆแล้วก็บอกราคาจริงๆนะฮะบอกราคาจริงๆเลยเรื่องการปั๊มผิดพลาดเดี๋ยวปาค่อยมาทำราคาให้ดูนะก็ลองไปตรวจสอบเหรียญของท่านก่อนอ่ะคลิปนี้วิดีโอนี้เดี๋ยวเราจากกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่แล้วก็คอยติดตามช่องของปาฮะ ว่าช่องของปานี้รับซื้อตั้งแต่เหรียญผลิตมากหาง่ายที่นักสะสมนิยมเล่นหามาจนถึงผลิตน้อยหายากไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกขยับมาเป็นเหรียญโบราณท่านผู้ชมฮะ สำคัญที่สุดให้ติดตามราคาเหรียญแล้วก็ท่านซื้อขายได้จริงนะฮะท่านผู้ชมนะ ซื้อขายได้จริง ก็มีหลายอย่างตอนนี้ในวงการเหรียญเรานี่ก็ ค่อนข้างจะ ซื้อขายกันตามสภาพฉะนั้นวันนี้ท่านจับเหรียญช่องประปาราคาถูกที่อื่นเขาอาจจะขายแพง เพราะว่าเหรียญเขาสภาพดีกว่า หรือช่องประปาขายแพงที่อื่นขายถูกสภาพเหรียญอาจจะแตกต่างกันฉะนั้นให้ดูที่สภาพเหรียญเป็นหลักเราอย่าไปดูราคาเหรียญเป็นหลักท่านผู้ชมฮะเพราะว่าท่านจะเป็นนักสะสมเก็บไว้เก็งกำไรเนี่ยปอปา คิดว่าน่าจะมีทั้งสภาพเหรียญแล้วก็ ราคาเหรียญที่ท่านจะต้องเก็บไป พิจารณา เชื่อปอปานะฮะถ้าอย่างนั้นโอกาสหน้าท่านไปจับแต่เหรียญถูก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 เนี่ย เดี๋ยว จะ มีปัญหาตอนเราอยากจะ ขายเก่งเอากำไรท่านผู้ชมฮะ นะอ่ะวันนี้เรามาพูดถึงสตางค์รูแล้วก็ประกาศรับซื้อเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าปาจะทำเกี่ยวกับ เหรียญอะไร รอสังเกตดูแล้วก็กดติดตามช่องของปาไว้นะฮะเนาะคลิปนี้วิดีโอนี้ ใครมีเหรียญสตางค์รูฮะติดต่อฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนใต้คลิปเลยฮะใต้หน้าจอเลย add ไลน์เลยฮะแล้วก็ส่งรูปมาเราจะพยายามตอบไลน์ของท่านให้จบวันต่อวัน โอเคนะฮะเนาะ คลิปนี้ผมปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ